โอเคค่ะ มันเริ่มอัดแล้วใช่ไหม วันนี้เราก็จะมาแนะนำเครื่องดนตรีชิ้นนี้กันนะคะ เผื่อใครไม่เคยเห็น คลิปก่อนพี่มุกเล่นโอโบใช่ไหม อันนี้คือ
คลาริเนตครับอันนี้เรียกว่าคลาริเนตนะครับ อ่าจริงๆอ่ะคลาริเนต
มีหลายแบบ
จริงๆมันมีหลายคีย์ครับ
มีหลาย
มีหลายคีย์เราเรียกมัน
แต่คีย์ที่เราจะมาเล่นวันนี้
คือคลาริเนต in B flat นะครับก็ จะ
หรือบางทีเราเรียกมันว่า
เสียง
B flat clarinet
ก็ได้ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่า เครื่องคลาริเนต in B flat เนี่ยจะถูก จูนให้เสียงต่ำลงมากว่า
ต่ำลงมา
concert pitch หนึ่งเสียงนะครับอย่าง
สมมุติคือเป่าโดโน้ตตัวโด ในบรรทัด5เส้นของเครื่อง B flat clarinet เนี่ย มันจะเป็นโน้ต B flat มันก็เลยเรียกว่าถ้าเครื่องไหนอ่ะเป็นชื่อโน้ตนำหน้าเครื่องนั้นก็คือโน้ตตัวโดคือเสียงนั้น
ใช่
เข้าใจแล้ว
ใช่ครับ
สมมุติว่าพี่เป่าโด ถ้าพี่เล่นโดบนเปียโน
อ่ะ
แต่ถ้าเธอจะเอาเสียงเนี้ย เธอต้องเล่นตัว
D
เร
ใช่หรือ D
ดีเร ก็คือลอง
อย่างเช่น อ่า นี่
เธอเป่าตัวเรให้คนฟังก่อน
อ่ะได้
อันนี้คือเสียงเท่ากัน แต่ว่าเรากดโน้ตตัวโดบนบรรทัดห้าเส้นของเปียโน แล้วเครื่องนี้ก็ เล่นเสียงเดียวกัน แต่ว่าโน้ตอะที่อ่านบนบรรทัดห้าเส้นอะคือตัว
เร
เร ไม่เชื่อมาดู อันนี้คีย์นี้วันนี้เราจะมาเล่นเพลงอะไร
Out the Window นะครับ
Out the Window ของ
ของ
พี่แดยอนนะคะ แล้วก็จริงๆมันเป็นเพลง C major ซึ่ง concert key ก็คือคีย์จริงๆของมันอะ ก็คือ C major นั่นแหละ นี่คือโน้ตเปียโนนะคะ นี่คือโน้ตของเปียโนที่ไม่ใช่โน้ตเปียโนหรอก เป็น lead sheet ที่แบบ ที่เดี๋ยวเปียโนจะใช้เล่น แล้วก็มาดูเวอร์ชั่นของ อันนี้จะเป็นโน้ตของ B flat clarinet เห็นไหมคะว่า มันเป็นคนละคีย์กันสังเกตได้จากตรงนี้เนาะ ว่ามันจะมี2 sharp อันนี้ก็คือD major ซึ่งมันคือคนละคีย์แต่ว่ามันจะทำให้ เราอะเล่น2คีย์นี้พร้อมกัน แล้วให้เสียงออกมาเป็นคีย์เดียวกัน เข้าใจนะ เข้าใจนะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ transposing instrument เนาะ
ใช่ครับเอาง่ายคือถ้าใครเล่นเครื่อง in B flat นะครับก็ transpose
ให้สูงกว่า
ให้สูงกว่า เครื่อง instrument ที่เป็น key C หนึ่งเสียงนะครับก็จะได้เสียงที่ตรงกัน
เพราะว่า B flat มันต่ำกว่า C
หนึ่งเสียงครับ
1 เสียง
ใช่
เต็ม
ใช่หนึ่งเสียงเต็มด้วย
เพราะว่ามันเรียง A B C เนาะทุกคนท่อง A B C D ได้กัน <laughs> ใช่ไหม
ใช่
บางทีเราสอนเทคนักเรียนแล้วอยู่ดีมันท่อง A B C ไม่ได้เฉยเลยก็มีนะ
อ้าว
ก็มีจริงๆงั้น สำหรับการแนะนำเครื่องดนตรี proudly present อีกที Clarinet in B flat วันนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลง Out the Window ของพี่แดยอนกันค่ะ เย้